ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
โอ้
ปิดแต่ดิ
สวัสดีทุกท่านครับ
จะโดนไมค์กูนะ เปิดสิก็เริ่ม
อ่ะพี่เป้ตอนนี้อัปเดตเรื่องหัวใจ
อ๋อไม่เกี่ยวกับหนังเลยใช่ไหมเราได้ได้ก็ไม่มีอะไรเลยครับผม ไม่มีใครคุยด้วยเลยครับ
ไม่มีใครคุยด้วยคือเราจีบใครก็ไม่ติด
ไม่ได้เริ่มจีบเลยครับ
ทำไมถึงไม่เริ่มจีบ
มีแต่เพื่อนนะครับมีแต่เพื่อนที่เป็นที่เป็นเพื่อนๆกันนะครับก็เลยไม่ไม่มีโอกาสได้จีบใครเลย
มีเพื่อนสาวๆบ้างไหมครับ
มีเพื่อนผู้หญิงเยอะครับเป็นคนที่เพื่อนผู้หญิงเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
เข้าตา
ผู้หญิงเยอะอย่างนี้เขาไม่มีแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนนะ
ไม่มีเลยครับช่วงนี้ค่อนข้างจะนิ่งมากในเรื่องของความรักครับผม
มีเข้าตาไหมครับเข้าตาบ้างไหม
เข้าเยอะมากครับเข้าเยอะมากแต่ว่าเข้าแล้วก็หายไปครับผม
หรือเพราะว่าเรายังไม่เปิดใจหรือเปล่าคะ
แต่เราต้องยกออกอะ
แน่นอน หรือเพราะว่าเรายังแบบยังติดกับอะไรเดิมๆหรือเปล่าคะ
ไม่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 ใช่เรื่องนั้นครับเราเราเราก้าวต่อไปแต่เรายังแค่หาหาแผ่นแผ่นที่ยืนไม่เจอครับผมว่าจะก้าวไปทางไหนดี
แต่มันมีข่าวมาเหมือนเราก็ยังลืม
ยังมันเค้กไม่ได้
ตามข่าวเขามันเป็นหนึ่งเหตุผลที่เรายังไม่มีใคร
แต่เรื่องนี้มันไม่น่าจะไม่น่าจะต้องแบบพูดถึงมันแล้วเพราะว่าเหมือนกับเราก็ก้าวผ่านมาแล้วแล้วก็แล้วก็น้องน้องแพนเขาก็มีชีวิตของเขาครับผม
แต่คนเขาก็โฟกัสเอ๊ะทำไมเราไม่มีของตัวเอง
นั่นน่ะสิผมก็อยากโฟกัสเหมือนกัน
แต่ส่วนตัวเป้ได้ติดตามข่าวแพนบ่อยไหมครับ
อ๋อไม่ค่อยคือคือเราก็พยเราก็เสพเสพสื่อบันเทิงอยู่แล้วเพราะเราอยู่ในวงการนะครับ
ยังยังมีแบบนานคิดถึง
ใช่ครับใช่ครับ
เบื่อ
ก็มันมันก็เบื่อครับมันถึงวัยแล้วครับมันมีแต่งานแต่งงานนะฮะแถวเนี้ยช่วงเนี้ยครับ
เหงาไหมคะ
ก็มีเพื่อนอยู่ครับผมยังมีเพื่อนแล้วก็มีเวลาทำให้เราได้เล่นกีตาร์มากขึ้นเยอะมากเลยครับ เล่นกีตาร์ดูหนังมากขึ้นทำงานอย่างเต็มที่ครับผม
เห็นคนอื่นเขามีกันเป็นคู่นี้เราไม่อิจฉา
ใช่ครับโดยเฉพาะกองยังบาวนี่พ่อลูกอ่อนเยอะมากเลยครับมีแต่ลูกตัวเล็กมาเดินกันนะฮะ
ไม่อิจฉานะคะพวกอื่นเขาหวานกันมากเลย
ก็เวลาที่คนมีความรักผมก็รู้สึกดีด้วยครับผม
ละครละครตอนนี้ถ่ายถึงไหนคะ
ละครตอนนี้ถ่ายไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเรียกว่าค่อยๆแล้วก็คิดว่า อีกไม่นานน่าจะได้น่าจะได้ชมกันครับ
บรรยากาศในกองสนุกไหมคะ
สนุกมากตลกมากครับผมด้วยความที่เป็นกอง comedy นะครับแต่ว่าช่วงนี้ปัญหาของมันก็คือว่าอากาศมันร้อนมากครับผมก็ต้องซับหน้ากันแบบ มือช่างหน้าเหนื่อยเลยฮะ
กับน้องอินเข้าขากันดีไหมคะ
เข้าขาดีครับน้องมินเก่งมากแล้วก็เป็นคนที่ตลกเฮฮามากๆครับผม
พี่เป้เขามีข่าวอีกหนึ่งข่าวเขาบอกว่าเหมือนเราอะแต่งเพลงให้กับแพนเค้กด้วยเออนี่ขออนุญาตถาม
ว่ามา คือผมแต่งให้หลายคนฮะ
เออ
ค่ะค่ะหลายคนนี่คือเป็นอดีตของเราทั้งนั้นหรือว่ายังไง
มันไม่ใช่เรื่องของเราก็มีฮะ
เออ
บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เราก็ เราก็หยิบจับอะไรที่มันอยู่ในอากาศนะครับมาแต่งเป็นเพลง
ตก
จะบอกไม่ได้หรอกครับว่ามันแต่งให้ใครหรือแต่งเพื่อเหตุการณ์ไหนอะไรเงี้ยครับเพราะบางทีแล้วมันก็เป็นหลายเหตุการณ์ปนกันครับหลายคนปนกัน
แต่ก็ก็มีหนึ่งในนั้นใช่ไหมคะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เออตก
ลืมไปแล้ว
ตกใจไหมครับที่โดนโยง
อะไรนะ
โดนโยงกับอดีตคนรัก อะไรอย่างเงี้ย
โอ้แต่ความจริงก็ไม่น่าโยงแล้วเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับ
เออ
น้องแพนเขาก็ แบบมีแฟนแล้วเราไม่อยากจะพูดถึงให้มันให้มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่พูดถึงก็จะดีกว่า
อืม คือ ถ้า นับจากนี้ไปห้ามพูดถึงสาวคนนี้ให้เราได้ยินอะไรงี้ไหม?
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเราไม่มันไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียวไงถ้ามันเป็นเรื่องของผมคนเดียวผมก็พูดอะไรก็ได้ครับ
เออ เออ
มันมีอีกมันมีอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเราก็เลย เราก็เลยไม่อยากจะให้มันเป็น เกี่ยว
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ย
พี่เป้
แล้วได้มี
ขอย้อนถามไปเรื่องเพลงนิดนึงเพลงที่แต่งนี่เนื้อหาเป็นยังไงคะพี่เป้
เพลงอะไรอ่ะ
ที่ที่เขาบอกว่าแต่งให้กับแพน
ซิงเกิลใหม่
เฮ้ยผมไม่รู้เพลงไหนอ่ะผมแต่งหลายเพลง
ซิงเกิลล่าสุดหรือเปล่าคะ
ซิงเกิลล่าสุดชื่อเพลง Microwave ครับเป็นเพลงที่เกี่ยวกับเนื้อหาของความรักที่มันเกิดขึ้นเร็วแล้วไม่รู้ว่ารสชาติมันจะอร่อยหรือเปล่าครับผมเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากทำแบบไมโครเวฟเราเราทำแบบเป็นเชฟดีกว่าเป็นเชฟค่อยๆทำค่อยๆปรุงอาหารอาจจะอร่อยและอยู่ได้นานครับผม
เออ
ก็เป้ อารักษ์ and ปีศาจแบนด์นะครับวางแผงแล้วนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ฟังไมโครเวฟนะครับเข้าไปฟังนะครับ
พี่เป้ครับ จะมีการติดต่อกับคุณแพนบ้างไหม?
ไม่มีครับ
คือตัดการติดต่อไปเลย อย่างงี้เปล่า?
ไม่มีการติดต่อ
โอเค
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอ insert หน่อยค่ะพี่เป้ insert แล้วขอว่าขอ ต่อทูนะคะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว